อ่ะเดี๋ยวจะให้เธอเคยกินนะเค้กคิดถึงเคยกินยัง
ยังไม่เคยทำไมถึงเค้ก
เคยกินยัง
มันดังเหรอ
ทำปีละครั้ง
อ๋อเหรอ
ใช่ทำปีละครั้งใช่
ทำปีละครั้ง ทำปีละครั้ง
ใช่ทำปีละครั้ง
เพราะทำไมรู้ไหม
เนี่ย
อ่ะอันดับแรก
อืมอะไร
เพราะเขาขายเพชรทุกปีเลย
<laughs> เยี่ยมันรู้ตัวเองละ
ไม่มึงแต่ประเด็นคือหอมแบบหอมจนแบบ
หอมมาก
เออ
เปิดกล่องมาหอมมาก
เอามาค่ะ
ปีละครั้งเลยเหรอ
ลุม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 
ชน
อุ้ยกินอันนี้ปะขอกินดอกกุหลาบ
หมดปะ
อะไร
ดีกว่าขอกินดอกกุหลาบ
อร่อยอ่ะ
อุ้ยครั้งสุดท้าย
อืม
นี่นี่นี่
อุ้ย
ใบเตยมันหอมเนาะ
มามามา
อืมหอม
มา
อื
ไม่ใช่ไม่โดน
ม
ชิ
อืม
อืมยังไม่ทันอะไรเลย
กินไอติมอยู่
มันเหมือนกินอันเนี้ย
อะไร
เอื้อ
เค้กอะ
อ้าวก็มันคือเค้ก
เอา
เค้กใบเตยอะ
มันคือแค่ใบเตย
หอมมากอร่อย
สวยหวานมาก
เอาจริง
อ่ะ
ตัวครีมอะรสชาติเหมือนตาม
นี่
เค้กสมัยที่เรากินตอนเด็กๆเออ
เค้กโบราณ ปกติเลยครีมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่ะแต่ตัว texture ของเอ่อใบเตยอ่ะมันเกี่ยวจะเป็นชิฟฟ่อนนิดนึงมัน
ลองกินละ
อืม
เลยแบบ
ยุคใหม่นิดหนึ่ง
อร่อย
อืม
ถ้าออกมาจากเตานะ ก็จะรอมัน
เออเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดมันทำเสร็จใหม่ๆจะเป็นยังไงแต่แบบนี่
ก็ต้องเป่าก่อนอยู่ดี
อืม
ก็หลายวันแล้วแต่ก็ยังหอมยังแบบอืม
อร่อยมาก อืมอร่อยจริง
อร่อยจริง แล้วก็ที่ฉันกินหมดไปแล้วขายสองปอนด์ขึ้นไปอันนี้สองปอนด์